กว่ากว่าจะมาถึงตรงจุดที่เป็นศัลยกรรมตกแต่งมันนะ
ครับ
จะต้องผ่านบอร์ดตาหรือบอร์ดหูคอจมูกอะไรมาก่อน แล้วมาต่อยอดอีกทีนึงโอ้ใช้เวลาสี่ห้าปีด้วยกัน
โอ้ แปลว่าคนเรียนหมอเนี่ยเขาต้องเรียนหมอหกปีก่อนใช่ไหมฮะ
หกฮะหก
เรียนหมอหกแล้วก็ไปใช้ทุนสาม
ใช้ทุนสามปี
แล้วก็กลับมาเรียนเฉพาะทางอีกสามปีสี่ปีแล้วแต่
สามปี ฮะ
เช่นเรียนเฉพาะทางจมูกเรียนเฉพาะตาหูคอจมูกเรียนเฉพาะทางตาพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
นี่ยังผ่าไม่ได้ต้องมาเรียนผ่าตัดอีกทีนึง
อีกสองปี
อีกสองปี
ครับ
แล้วออกมาเรียนกับอาจารย์อีก
ถ้าจะมาแล้วแล้วมาผมมาต่อยอดให้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น
สงสัยกว่าจะเริ่มมาผ่ากับอาจารย์ได้เนี่ยเนาะ มันต้องผ่าเนื้อสิบกว่าปีเข้าไปนะฮะถึงจะถือว่านับถึงจะนับหนึ่งนะ
แก่พอดี ครับครับ
โอ้โห
คือคือเดี๋ยวนี้มันมันคนจะไม่ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าว่าแพทย์เนี่ยเขาเขาไปถึงไหนแล้วเราเราวงจรเราไม่ใช่วงจรลงไปทั้งตัวนะครับเราวงจรหมดเลยครบวงจรนี่เลย
เอาเอาแค่นี้นะเชี่ยวชาญเฉพาะอย่าง
อย่าไปเข้าใจว่า อย่างอื่นเราไม่ทำเพราะเอาครบวงจรแค่แค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นงานมันจะไปไปไกลมากครับ